เขาหนักจริงๆครับ
เห็นไหมคะว่าดาราเนี่ยจัดเต็มกันมากมายเลย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับรางวัลอะไรกันบ้างหรือเปล่า อยากรู้ไหมคะ
ตอนนี้ถ้าอยากรู้กันแล้วนะครับ พบกับนันเน็กและก็คุณเมย์พิชนาธบนเวทีกับผลรางวัลได้เลยครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรางวัลนักร้องไทยสากลหญิงยอดนิยมได้แก่ Palmy จาก GMM Grammy นี่เป็นครั้งแรกที่เธอใส่รองเท้าขึ้นเวทีนะครับ เธอจะไม่ชินนะครับ
ถูกต้องแล้วค่ะ มี่เพิ่งซื้อคู่นี้เมื่อเช้านี้นะคะเพราะทราบว่าจะต้องมางาน แล้วก็ ก่อนอื่นมี่อยากขอบคุณพี่เล็กบุษบานะคะ ที่ให้โอกาสมี่มาอยู่ในบ้านหลังนี้ก็คือแกรมมี่แล้วก็ ทุกครั้งที่ได้ทำงานด้วยกันก็พี่เล็กรับฟังในทุกๆเรื่อง แล้วก็ทำให้งานมี่เสร็จออกมาสมบูรณ์แบบ ก็ขอบคุณแกรมมี่ค่ะ ขอบคุณแฟนเพลงมี่นะคะ ที่ให้ กำลังใจมี่ในตลอดเวลาที่มี่ทำงาน ไม่ว่ากี่ปีผ่านไปก็มี่ยังรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ทุกคนมอบพลังงานนั้นมาถึงมี่แล้วก็มันทำให้มี่มีกำลังใจในการทำอัลบั้มไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
เท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณสยามดารามากค่ะ ที่ให้รางวัลนี้กับมี่รางวัลสวยมากนะคะ มี่จะเก็บไว้เป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับปาล์มมี่ชูถ้วยให้พี่น้องสื่อมวลชนถ่ายภาพทีช่วยชูถ้วยหน่อยฮะ ครับ
ชูได้สูงแค่นี้นะคะ
ครับ ส่วนคำปราศัยของเธอจะมีในรูปเอกสารแจกกันอีกทีนะครับเพราะเธอจะเข้าใจกันอยู่ในลำคอของเธอเท่านั้นนะครับ
รางวัลนักร้องไทยสากลชายยอดนิยม
ได้แก่ พี่เบิร์ด Thongchai แมคอินไตย
Stop touching me without permission. Don't disobey. Answer to me.
กล่าวอะไรกับพวกเราหน่อยครับ กล่าวได้คมคายเหลือเกินครับ
กล่าว
ครับ
เป็นอีกคืนหนึ่งนะครับที่พวกเรารู้ว่าพวกเราต่างก็มีความสุขกันนะครับเพราะว่า วงการบันเทิงเป็นวงการที่เล็กและเล็กและเล็กคือยังมีครอบครัวเล็กๆอีกหลายครอบครัวที่ บางครั้งเราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับเราอยู่วงการเดียวกันแท้ๆจึงว่า นักร้องดารานักแสดง ก็จะได้มีเวลามาเจอกัน ในวันที่เรารับรางวัลร่วมกัน ไม่ว่าจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัล เมื่อมาในงานแจกรางวัล เราก็จะได้เจอกัน มันเป็นวันเวลาแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ มันเหมือนร่างกายและจิตใจได้วิตามินไปพร้อมๆกัน แล้วก็ในฐานะที่เป็น นักร้องน้องใหม่นะครับ ขอบคุณทางคณะกรรมการของ สยามดารานะครับขอบคุณมากๆครับที่ไว้ใจเบิร์ดนะครับแล้วก็เบิร์ดตั้งใจทำงานนะครับจะ เอาแบบพี่ๆที่เป็นไอดอลของเบิร์ด ไม่ว่าจะเป็นพี่บี้ไม่ว่าจะเป็นอีกหลายๆคนที่เป็นไอดอลของเบิร์ดเบิร์ดจะทำตาม จะทำให้แฟนๆทุกคนมีความสุขขอบคุณครับ
เสียงปรบมือต้องดังอย่างรุนแรง
ประกาศไปหลายรางวัลแล้วนะคะนันเน็กเรามาพัก
ที่ว่าเวลามางาน ไม่ว่าจะเป็นรางวัลใดก็ตามทำให้พวกเรามี relationship ของคนในวงการด้วยกันได้เห็นหน้าเห็นตากันนะครับเป็นครอบครัวและเมื่อใครได้รับรางวัลก็แน่นอนที่สุดนะครับจะต้องดีใจมากๆและภาคภูมิใจในผลงานที่ทำมาครับผม
ไปก่อนอื่นมีภาคภูมิใจมากที่นักร้องชายเป็นคุณ Thongchai แมคอินไตยแล้วก็ ใช่ค่ะก็แน่นอนพี่เบิร์ดเป็นขวัญใจของทุกคนนะคะทุกรุ่นทุกวัยแล้วก็มีก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ นั่นคือหนึ่งความภาคภูมิใจ
ชัวร์ครับต้องมีแน่นอนครับต้องมีแน่นอนครับเพราะว่า ต้องเกี่ยวกันครับเพราะว่าไม่ได้ง่ายๆนะครับนี่ <laughs> ต้องเกี่ยวกันครับ มามี่ ช่วงนี้ใครๆก็ชอบครับเพราะว่ายิ่งดูการแสดงบนเวทีแล้วมามี่ไม่เป็นรองใครเลยยอดมากๆเลยพี่เบิร์ดชอบ MV ที่ใส่หนวดของมามี่มากๆแบบว่าดู elegant ดู strong มากๆเลยฝากให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ
พี่เบิร์ดท่าน มี่อยากจะบอกว่าพี่เบิร์ดเขาน่ารักแบบนี้กับทุกคนนะคะทุกช่วงเวลาไปไม่ทราบเหมือนกันว่าพี่เบิร์ดเอาความเครียดไปไว้ที่ไหนแล้วก็เขาพร้อมสำหรับทุกคนและพร้อมทุกเวลาด้วยก็ไปว่าถ้าทุกคนในประเทศนี้ทำได้แบบพี่เบิร์ดมีว่าน่าจะมีรอยยิ้มแบบนี้เกิดขึ้น เกิดทุกวันเกิดทุกไปพูดจริงๆนะพูดจริงๆแล้วมี่เป็นคนไม่พูดปดอยู่แล้วว่าแต่ว่าถ้ามี่รู้สึกแล้วมี่จะอยากเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ